เผยโฉมสุดยอดนักออกแบบคลื่นลูกใหม่แห่งปีแล้วในรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ กับเวที Young Designer 2025 การประกวดนักออกแบบผ้าไทยใส่ให้สนุกรุ่นใหม่ โดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย เพื่อสืบสานแนวพระราชดำริผ้าไทยใส่ให้สนุก ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา พลิกโฉมมรดกสิ่งทอของชาติให้กลายเป็นแฟชั่นไอเทมสุดชิคที่สวมใส่ได้จริงในชีวิตประจำวัน สอดรับกับยุคสมัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยงานประกาศผลรอบสุดท้ายได้จัดขึ้นอย่างตระการตา สะท้อนความสำเร็จอย่างแท้จริง ณ สุราลัยฮอลล์ชั้น 7 ไอคอนสยามครับ
ค่ะ
บ้างคะ
ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับการประกวด
ค่ะ
Young Designer ในปีนี้นะคะโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกค่ะ ก็หลังจากที่เราคัดเลือกกันมาจากผู้สมัคร 700 กว่าทีมนะคะ ก็คัดเหลือ 90 ในรอบแรก แล้วจากรอบแรกก็คัดเหลือ 40 เพื่อจะมาทำชุดจริง แล้วก็ได้เข้าอบรม แล้วก็พัฒนาเรื่อง ผ้าดิบนะคะ คือกว่าจะทำชุดจริงจากสเก็ตก็ต้องเป็นผ้าดิบก่อน คือเป็นผ้าสำรองค่ะ พอผ่านด่านนั้นมาได้ก็เห็นชุดจริงออกมาแล้วก็มีวัน fitting แล้วเราก็ชื่นใจมากเมื่อผลงานวันนี้มาอยู่บนนางแบบจริง ตัดเย็บเสร็จออกมาจริง ๆ ก็น้องๆทั้ง 40 ทีมก็คือเก่งมากค่ะทำเอา กรรมการก็หนักใจกันอยู่พอสมควรเลยค่ะ แต่คนนี้ที่ได้ที่หนึ่งนี่คือ
พี่อาร์ต ค่ะ
คะแนนนำเพื่อนโด่งค่ะ
โอ้ที่หนึ่งเขามีความพิเศษยังไงบ้างคะคณะกรรมการเองยังไงให้ค่ะ
คือสำหรับพี่อาร์ตนะคะ เอาส่วนตัวพี่อาร์ตก่อนแล้วกันเนาะเพราะท่านอื่นๆอาจจะคิดไม่ตรงกัน คือในความคิดพี่อาร์ตคือพี่อาร์ตมองว่าเขาให้มุมมองใหม่ๆ กับผ้าไหมไทยนะคะ คือถ้าเราเห็นเนี่ยขอโทษนะคะ excuse me, can you show the swimwear again? คือพวกเราอ่ะจะไม่เคยเห็นคนเอาผ้าไหมมาทำเป็นชุดว่ายน้ำแต่ในกรณีของเขาเนี่ยเขาคิดที่จะทำชุดนี้ขึ้นมาโดยการที่ปรับผ้าไหม แล้วก็ตัดเย็บลงไปอย่างประณีต ซึ่งมันเป็นการวางลายให้ต่อเชื่อมกันด้วยนะคะ ทุกอย่างมันเป็นขั้นตอนในการทำงาน ซึ่งต้องใช้ความอดทนสูงมาก และก็ท้าทายมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้คะแนนจากอาร์ตไปเยอะพอสมควร แล้วก็จุดเด่นมันไม่ได้มีแค่เรื่องของผ้าที่เอาผ้าไหมมาใช้ทำนะคะ แต่การจัดวางลายกับองค์ประกอบ แล้วมันทำให้รู้สึกว่าเราเห็นนางแบบใส่ออกมารู้สึกว่า มันก็ได้หรอ แล้วมันก็ได้จริงๆ เราก็เดินออกมาเราก็ดูดีมาก ดูเป็นรันเวย์เมืองนอกกันเลยทีเดียว
อืม
นะคะ เป็นแบรนด์ดังได้เลย ถ้าเปิดแบรนด์นะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะพี่อาร์ตเห็น young designer ของไทยตอนนี้พัฒนาไปไกลมากๆ
คือส่วนตัวพี่อาร์ตอะพี่อาร์ตอยู่เบื้องหลังพี่อาร์ตชื่นใจอยู่แล้ว กับการเห็น young designer แต่เราอะก็อยากเห็นคนอื่น เขาชื่นชม young designer กันเยอะๆ เช่นเดียวกัน เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า พอคนไทยหยิบใช้ของใกล้ตัวมาทำงานแล้วทำงานได้สวยขนาดเนี้ยเลเวลมันทัดเทียมสากลมากอะมันสู้สากลได้เลยแล้วที่สำคัญคือพี่อาร์ตแอบคิดด้วยซ้ำไปว่า หลาย ๆ ชุดเป็นรันเวย์เปิดเป็นแบรนด์ทำได้อย่างเต็มที่ ถ้ามีคนสนับสนุนมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ดูอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ ใครอยากสนใจ support แบรนด์อยากเป็นสปอนเซอร์ให้แบรนด์ เปิดแบรนด์ใหม่ๆ ให้เป็นไทยดีไซเนอร์อาจจะยินดีกว่านี้อีกค่ะ อยากมากอยากให้เกิดแบบนั้น
ค่ะขออนุญาตถามความรู้สึกของ
ค่ะ
ผู้ชนะเลิศหน่อยค่ะความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจมากนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ปีแรกที่ผมมาประมาณ2 ปีแล้วฮะตั้งแต่ปีที่แล้วก็ได้รางวัลชมเชยมา แล้วก็เอาตั้งแต่ปีที่แล้วอะฮะมาบวกกับปีนี้ แล้วเราก็รู้สึกว่า โครงการเนี้ยไม่ได้อยากให้เราแค่มาทำชุดสวยๆ แต่อยากให้เราได้เรียนรู้กระบวนการทำงานในวงการแฟชั่นจริง ๆ แล้วก็วันนี้ก็หลังจากพี่อาร์ตร่ำให้ทดสอบให้ทำโน่นทำนี่เป็นการมันคือการทดลองทั้งหมดนะฮะไม่มีสิ่งไหนเกิดขึ้นได้เลย ก็รู้สึกว่า วันนี้ก็ดีใจมากที่เป็นผู้ชนะ
ใช้ระยะเวลาในการทำชุดหรือว่าไอเดียมาจากไหนยังไงบ้างคะ
ของผมได้ inspiration จากบ้านเรือนไทย แล้วก็การแต่งบ้านสไตล์นอร์ดิกเราก็รู้สึกว่าทำไมการแต่งบ้านสไตล์นอร์ดิกเนี่ยมันจะมาอยู่ในความเป็นไทยไม่ได้ ก็เลย mix and match แล้วก็บวกกับเทรนด์ที่อยู่ใน trend book แล้วก็สีนะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าอยาก treat ผ้าไทยให้เป็นแค่ผ้าที่ทำได้ทุกอย่าง ไม่อยากให้รู้สึกว่ามันอยู่ในกรอบ คืออยากรู้สึกว่า ทุก silhouette เป็นไปได้ในผ้าไทยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าชุดเราเป็นชุดว่ายน้ำที่สามารถว่ายน้ำได้จริงด้วย
ว่ายได้ค่ะได้ทุกท่าเลยค่ะ
หลังจากนี้ล่ะคะ หลังจากรับรางวัลแล้วจะมีการต่อยอดอะไรในอนาคตของตัวเองบ้าง
อย่างน้อยก็ได้ทุนในการคืออยากมีแบรนด์อยู่แล้วนะคะก็รู้สึกว่าอาจจะเอาผ้าไทยไปบวก หรือว่าพัฒนาต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่อาร์ตคะโครงการนี้จะมีการต่อยอด Young Designer ยังไงบ้างคะ
คือส่วนตัวลึกๆอ่ะอยากให้มหาดไทยนะคะ หรือผู้ใหญ่ทางมหาดไทยทุกท่านและกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ย เอาผลงานของเด็กๆ ไปต่อยอดทำเป็นร้านเป็นแบบ mobile shop คือร้านที่เคลื่อนที่ไปได้ตามแต่ละหัวเมืองจังหวัดใด ๆนะคะ แล้วก็เอาผลงานเหล่านี้ไปทำเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น mini collection ต่อยอดมาเช่นแบบนี้สวยคลอดมา 5 แบบ แบบนั้นสวยคลอดมา 5 แบบ แล้วเราก็เอาอันนี้มาผลิตยอดจำนวนแบบน้อยๆสักแบบหนึ่ง5ตัว 10 ตัว แล้วก็ขาย เพราะอาร์ตเชื่อว่ามีคนหลาย ๆ คนที่มีกำลังซื้อ โอเค เข้าใจว่าผ้าเนี่ยต้นทุนผ้าไหมไทยเนาะต้นทุนค่อนข้างสูง แต่เราเชื่อว่ามีคนพร้อม support แต่เราควรจะกระจายแล้วก็อยากให้คือทางกรมการพัฒนาชุมชนเขาเห็นตรงนี้แล้วเขาอยากให้เขาพัฒนาต่อและอยากให้เขาทำต่อ โดยการที่เอาฝีมือของเด็ก ๆ ไปต่อทำเป็นร้านให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ นอกจากจะพัฒนาแล้วยังขายได้อีกก็ยิ่งเลิศ แล้วก็อยากให้โครงการดีๆ แบบนี้มีต่อไปเรื่อยๆ ทุก ๆ ปีค่ะ ส่วนดิฉันเองอาจจะอยู่ไม่ถึงทุกๆ ปี แต่ก็จะพยายามมาช่วยให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าชอบและสนับสนุนดีไซเนอร์ไทยมาตลอดค่ะ
อยากให้พี่อาร์ตสุดท้ายนะคะอยากให้พี่อาร์ตให้กำลังใจน้องๆ Young Designer ทุกคนหน่อยค่ะ
โอเค ก็สำหรับ Young Designer ที่เข้ามาร่วมการประกวดในครั้งนี้ทั้ง 700 กว่าท่านนะคะ แน่นอนว่าทุกการแข่งขันมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น แต่วันนี้คุณได้ตัดสินใจสมัครมาแล้วทำมาแล้ว ผ่านด่านทุกอันมาแล้ว แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้ว อย่างน้อยอยากให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองมาก ๆ เลยค่ะว่า การที่เรารักและชอบในวงการแฟชั่น และก็การทำงานในอุตสาหกรรมแฟชั่น มันมีอนาคตค่ะ เพียงแต่ว่าวันนี้เราอาจจะมีจุดบกพร่องเยอะกว่าเพื่อน ก็อยากให้พัฒนากันต่อไป ตั้งใจทำงานกันต่อไป ฝึกฝนต่อไป อายุยังน้อยค่ะ สู้ต่อได้ บางท่านอายุ 64 ปีสำหรับอาร์ตก็ยังน้อยนะคะ เพราะว่าเจียวเจ้าอามานี่ 90 ก็ยังอยู่อ๋อเสียไปแล้วค่ะ แต่เขาก็ทำงานจน 90 นะคะ เพราะฉะนั้นสู้ต่อค่ะ